สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม ROV ครับ วันนี้ผมมาเล่นในโหมดฮุกนะ ก็ตาแรกนะครับผมสุ่มได้สลิมนะ เป็น carry นะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นดู <laughs> ไม่ได้เล่นโหมดนี้มาพักใหญ่นะ เนื่องจากว่าเราไปจมอยู่กับโหมด 10v10 แล้วก็โหมด rank นะครับ ทีนี้พอมันถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ มันก็มีโหมดนี้ให้เล่นเราก็เล่นสักหน่อยละกันนะ ในทีมผมนะครับประกอบไปด้วยนาตยานะครับหมอพีจินนา คริซี่แล้วก็ลุกซี่นะครับ ลูอี้ ลูอี้นี่คือตัวเปิดวาร์ปนะ ไม่ใช่เปิดวาร์ป IG อะไรอย่างงี้นะครับ เป็นหมายถึงว่าเปิดวาร์ปแล้วก็พาเพื่อนกลับป้อมนะ แต่เคยเจออยู่ตาหนึ่งครับ เขาไม่เปิดวาร์ปเลย <laughs> เสียชื่อลุยอี้มากเลย
An ally has been defeated.
อ้าวหมอผีทำไมหมอผีไปยืนตรงนั้นล่ะ หมอผี เข้ากรอบก่อนเร็ว โหมดนี้ต้องอยู่ในกรอบนะ ถ้าอยู่นอกกรอบเราแพ้นะ
Ally has been defeated.
ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีวีเลส มีอิกนิฟเอ้ยไม่ใช่สิยิปเน็ตแล้วก็มีใครอีกอะหมอผียังไม่เข้าเลย <laughs> มีนาตยาด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้าม โอเค หมอผีกลับมาแล้วนะ แปลว่าเมื่อกี้กำลังเชื่อมจิตอยู่แน่ๆเลยครับ ตอนนี้เราคิวไปได้3ตัวนะ ตายไป1ตัวแล้วก็ซับไป3ตัวนะครับ จริงๆโหมดเนี้ยมันสามารถ ผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยด้อยค่าฮีโร่ประเภทไหนสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนโหมด 10v10 นะ อันนั้นด้อยค่า carry แบบชัดเจนมากเลย คือโหมดนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่เล่นแท้งเล่นไฟเล่น support เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันสมดุลหมดอะแต่ต้องพยายามใช้ skill ให้จังหวะดีๆหน่อยนะครับ ถ้าเล่นในโหมด 10-10 นี่คือหัวร้อนเลยผม <laughs> เล่น carry แล้วหัวร้อนมากนะ ตอนนี้ผม kill ไปได้4ตัวนะครับ อ้าว ตายเลย นนตยาชีต ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ฝั่งผมก็ 21% นะครับ ฝั่งตรงข้าม 16% ก็ถือว่านำอยู่นะ
An ally has been defeated.
แต่ว่าจะนำได้อีกนานหรือเปล่า เพราะว่าทั้งทีมเราต้องอยู่ในกรอบ ใครไปยืนนิ่งอยู่ในดงหญ้าอีกแล้ววะนะ ไปเข้ากรอบก่อนเข้ากรอบ ฝั่งตรงข้ามมีแท้ง2ตัวนะ รู้สึกจะมีนี่ไงอาดูอินอีกตัวหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องออกของเจาะเกราะสักหน่อยนะครับ นี่เป็นไงเล่า เราคิวไปได้6ตัวแล้วนะ ตายไป3ตัว เอาเดี๋ยว เราโดดข้ามฝั่งมาแค่เนี้ย ต้องรอไอ้ skill ที่2สัก cooldown เสร็จก่อนนะครับถึงจะกระโดดข้ามได้ เอาแล้วคริสซี่ข้ามฝั่งมากันแบบนี้ก็เสร็จเราสิ ตอนนี้เรา kill ไปได้7ตัวนะครับตายไป3แล้วก็ซับไป7ตัวนะ737ครับงวดนี้ฮะไม่ใช่ไม่ใช่คริสซี่ฝั่งตรงข้ามบอกว่าเกินไป อย่าแซงเราละกันอ่ะแซงไปแล้วนี่หว่า <laughs> ฝั่งตรงข้ามนะครับไปแล้ว 35% นะ กลับมานี่ ขอเอาคืนหน่อย โอ้ย มัน พอเราลอยอยู่บนอากาศแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างคริสซี่บอกไปอย่างนั้นนะ ตอนนี้นะครับฝั่งตรงข้าม 46% ฝั่งเรา 39% นะครับฝั่งตรงข้ามนำไปยาวแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าหมอผีเราจะยืนอยู่นอกกรอบตลอดเลยนะ หมอผี กลับเข้ากรอบก็ลูก หมอผีไปไหนแล้วอ๋อตายแล้ว คือโหมดนี้นะทุกคน เอาเป็นว่าบอกทุกคลิปเลยแล้วกันนะโหมดนี้มันต้องอยู่ในกรอบนะครับเห็นไหมกรอบสีแดงๆอ่ะ ถ้า เปอร์เซ็นต์อยู่ฝั่งเรามันจะเป็นสีถ้าฝั่งเรานำนะครับมันจะเป็นสีฟ้านะแต่ถ้าฝั่งเขานำเนี่ยฝั่งตรงข้ามนำมันจะเป็นสีแดงนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าจะเล่นโหมดนี้อย่าลืมอยู่ในกรอบนะครับ เอาวาร์ปกลับบ้าน ให้เพื่อนอ๋อคริสซี่สอนลุยแล้ว แปลว่าลุยเอาวาร์ปกลับบ้านไปไว้ฝั่งนู้นใช่ไหม โอเค ฝั่งตรงข้ามนำไป 69 แล้วทุกคน ฝั่งเรายังอยู่ที่ 49 นั้นนำไป ก็เยอะอยู่นะ ตอนนี้เราคิวไปได้10ตัวนะครับ เรากำลังจะพ่ายแพ้ใจเย็นๆ เกมยังไม่จบนะ แต่ทำไมฝั่งเรามันออกนอกกรอบกันจังเลย ทุกคนต้องอยู่ในกรอบที่ คือเกมนี้ไม่ได้วัดกันที่ฝั่งไหนคิวได้มากกว่ากันนะครับ วัดกันที่ อยู่ในกรอบนะ เราสามารถออกนอกกรอบได้ครับ ในกรณีที่เราไปเก็บเม็ดฮิวนะ หรือเราจะออกนอกกรอบเฉพาะตอนที่หนีศัตรูนะครับแต่ถ้าในจังหวะที่แบบ หลบศัตรูได้ก็ควรจะอยู่ในกรอบนะ แต้มฝั่งเราจะได้ขึ้นไวขึ้นนะครับตอนนี้73ต่อ82ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะเอาจริงๆตอนนี้ แต่ถ้า หมอผีอยู่ข้างนอกอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนำไปอีกแล้วครับ เราตีตื้นได้ฝั่งตรงข้ามก็นำไปอีกแล้ว 82-97 ครับ คาดว่าไม่น่าจะตีตื้นทันแล้วแบบนี้ ต่อให้เราถูกโจมตีเราก็จะอยู่ในกรอบนะ 99-99 ครับ โอเค ทีนี้ฝั่งใครจะรวมตัวเอาไปก่อนนะ ทีนี้ลุยอี้พอวางวับที่ฝั่งเราได้ก็วางใหญ่เลย ไม่ได้ดูเลยว่า ถ้าเราวับกลับบ้านตอนนี้ก็คือ ฝั่งตรงข้ามจะอยู่ในกรอบครบนะ มันก็จะนำทีมเราไปเลยนะ เรียบร้อยครับ เอาเพื่อนกลับ <laughs> แพ้ไปนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่ง ดิฟฟีดนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้ MVP ของตานี้นะ เราได้ <laughs> แต่ถึงได้มาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ เพราะว่าแพ้อยู่ดีนะครับทีม อันนี้เป็น skin ต้มยำกุ้งนะครับ เป็น skin ของคนไทยนะ เห็นปะมีกุ้งไว้อยู่ข้างหลังด้วยนะ แต่อยากถามสลิมว่า <laughs> เอาหม้อต้มยำไปไว้ข้างหลังไม่ร้อนเหรอ มาครับ ตาที่2ครับ ผมสุ่มได้โมเลนนะ คือสุ่มครั้งที่2แล้วมันได้โมเลนเนี่ย ก็ต้องเล่นใช่ไหม คือผมใช้ตัวเนี้ยไปเล่นในโหมด 10-10 อะ บอกเลยว่าอย่าหยิบมาเล่นเด็ดขาดนะทุกคน คืออัปเกรด skill แล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก อันนี้เตือนแล้วนะ <laughs> แต่ถ้าคุณอยากลองเล่นก็ได้ครับ ไม่ได้ห้ามกัน ก็รอบนี้นะครับ ทีมผมมีเรียวมา มี ลอเรียวนะครับ มีไวโอเลต แล้วก็มีไดเรกนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่เห็นตอนนี้ก็มียอนนะ มี <coughs> เพนนะครับ มีดาซี่ แล้วมีใครอีก มีวิลล่าด้วย เอ้ย ฝั่งตรงข้ามมีเมจหลายตัวนะเนี่ย แต่ถ้าเพนมาอยู่ในโหมดนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ คือโหมดนี้อย่างที่บอกครับว่าเล่นตัวไหนก็ได้เอาจริงๆ แต่ถ้าเล่นตัวที่เราถนัดมันจะโอเคกว่า เพราะโหมดนี้นะครับ มันไม่มีคีปมากวนใจเลยนะ ฮีโร่ล้วนๆครับ ตอนนี้ฝั่งผมก็อยู่ที่ 7 นะครับ 7% ฝั่งตรงข้ามอยู่ที่ 8% ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ ตอนนี้ผมก็คิวไป3ตัวนะ ตายไป0 เฮ้ย แดงนี่มัน <laughs> เรียบร้อยเลย 11-11 ครับ ทำไมต้องมาเลขเบิ้ล <laughs> เอ้า โดนฮุกตาย 14-11 ครับ เอ๊ะ ฝั่งเราตอนนี้ก็ออกนอกกรอบกันเยอะเหมือนกันนะ ก็ต้องย้ำกันไว้อีกนิดครับว่าโหมดนี้ต้องอยู่ในกรอบนะทุกคน หลบได้ครับ แต่ไม่ใช่ออกไปเป็นระยะเวลานานนะ ดาซี่ยังไง 22-12 นะครับ สกอร์ตอนนี้ 22% ต่อ 12 13% แล้วนะ ต้องรีบคิวครับ รีบ อยู่ในกรอบให้นานขึ้นนะ ทีนี้ผมยังงงกับ ulti ของเจ้าโมเรนอยู่เลยว่า เราปาปั๊มน้ำไปแล้วมันได้อะไร มันปาไปอยู่ประมาณ2วิเองมั้ง 2-3 วิแล้วมันหายไปเลยอะ ถ้าหนึ่งก็แค่เพิ่มกระสุนมาอีก1เม็ดนะครับ เวลายิงแต่มันก็จะยิงเร็วหน่อย ถ้า3ก็คือผลักศัตรูออกไป แต่อันติเนี่ยคือใช้ทำอะไร ตอนนี้ฝั่งผมนำนะครับ ไปที่ 33% ต่อ 22% นะ นี่แต่รู้สึกว่าโมเรนยิงไวขึ้นนะ เพื่อนไปไหนหมดแล้วอะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ปุ้งปังปุ้งปังเลย ตอนนี้ผมตัดต่อคลิปตอนประมาณ 4 โมงเย็นนะครับทุกคน นี่ขนาด 4 โมงเย็นเสียงยังหายเลย เสลดยังเต็มคออยู่เลย อากาศเปลี่ยนแปลงนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับผม ทุกคนใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอย่าลืมช่วยกันกดหน่อยนะ ตอนนี้ 700 ซับแล้วครับ ขาดอีก 300 เท่านั้นเองเนาะ สู้ๆทุกคน ผมก็สู้ๆอยู่เหมือนกันนะ ไม่ไหว เสียงไม่ไหวก็สู้ครับ ตอนนี้ทำคลิปไปเรื่อยๆ ใครกดแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้นะครับซับ สกอร์นะ สกอร์ฝั่งตรงข้าม 34% ครับ ฝั่งผม 59% ผมคิวไปได้ 6 ตัวนะครับ ตายไป 4 แล้วก็ซับไป 20 ซับขนาดนี้เอาของซับเลยไหมล่ะ มานี่ เพนก็ได้มา เพนโหมดนี้ก็จะออกไปเลย แต่ถ้าอยู่ในโหมด10 ปีโหมด 55 นี่คือแบบเก่งเกิน เอาโดนฮุก ตอนนี้นะครับสกอร์ 41-68 นะ นี่แต่ฝั่งเรานำอยู่ ยังพออุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ มานี่ครับนี่ เรียบร้อย เฮ้ย จะว่าไปโมเรนหมดนี้ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะเนี่ย คือปกติผมไม่ค่อยได้หยิบ carry ตัวนี้มาเล่นเท่าไหร่เลย ผมรู้สึกว่ามันยังไงอะ มันไม่ค่อยมีท่าหนี มันไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเท่าไหร่นะครับ แต่โหมดนี้มันเล่นได้อยู่นะ ตอนนี้ kill ไป 8 นะครับ ตายไป 6 ซับไป 24 ตัว สกอร์ก็นำไปที่ 89 แล้วทุกคน อีก 10% นะครับ ชนะแน่แบบนี้ แต่จะชนะตอนไหนไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเปิดฝั่งตรงข้ามตีตื้นมาได้นะครับ ไม่ confirm แล้วกันว่าจะชนะแน่ๆหรือเปล่า ย้อน โอ้โห ดูเลือดดิ เพนมาว่ะ โดนเพนซัดนะครับ ตอนนี้ 99% อีกแค่ 1% น่ะจะชนะไม่ได้เลยเหรอ อีกแค่ 1% คิวไป 10 นะครับ 11 แล้วตอนนี้ ทุกคนเข้ากรอบเร็วๆ ไปไหนกันหมดแล้ว ไดเรกทำไมยืนนิ่ง มาเร็วๆ ออกมาเร็วๆ ช่วยกันก่อน ตรงข้าม 75 นะครับ นี่นะ โดนซัดไปเลยเพน <laughs> วิท่า2มันดันเพนออกไปได้นะเนี่ย ชนะไหมอีกนิดเดียวเองอะอีกแค่ 1% เองอะ ต้องได้แล้วไหม โอ้โห อะไรวะ ฝั่งตรงข้าม 76 แล้วนะครับ ฝั่งเรา 99% อยู่พักใหญ่แล้ว ทุกคนสู้ๆแล้วลูก อย่าออกนอกกรอบอย่างเดียวพอครับ 99 เร็วๆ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  ดาซี่ ฝั่งตรงข้ามตีตื้นมาที่ 90 แล้ว เฮ้ย จะแพ้ไม่ได้นะ อุตส่าห์นำมาตั้งนานนะ อีกแค่ 1% นะเอาไม่ได้เหรอ แล้วยัง โอเค แม่เกือบแพ้ซะแล้ว <laughs> ฝั่งตรงข้ามตีตื้นไวมากอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ MVP สำหรับตานี้ไปนะ เฮ้ย เล่าอีกแล้วเหรอ MVP 2 ตาติดครับ แต่เป็น MVP ของผู้แพ้แล้วก็ผู้ชนะนะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม